รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศและไทยโปลิศออนไลน์ จะนำท่านผู้ชมไปชมพิธีการเปิด การอบรมอาสาจราจรรุ่นพิเศษ ที่บกจร02 ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ โดยมีท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลประธานผู้ก่อตั้ง และนายพระเอกฤทธิ์ณประภาประธาน ได้เปิดหลักสูตรการอบรมรุ่นพิเศษให้กับอาสาจราจร เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2567 โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมด 150 ท่าน ผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศในการอบรมในวันนั้น เชิญครับ
ซึ่งโดยลำพังแล้วเจ้าที่ตำรวจ เองนั้นก็ไม่สามารถที่จะ รับภาระและปัญหาต่างๆที่ มีขึ้นในแต่ละวันนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่ๆนะครับ ดังนั้นจำเป็นที่พวกเรา อาสาสมัครมูลนิธิจราจร รวมทั้ง เจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านรักษาความปลอดภัย ของบริษัทต่างๆนะครับที่ในด้านการจราจรนะครับ ในช่วงที่ เป็นสถานบริการต่างๆเช่น
เวลา 9:30 น.พันตำรวจเอกสรพงษ์นาคโยคี ผู้กำกับสน.บางเขน ก็ได้กล่าวบรรยายเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน และกฎหมายในด้านงานจราจร
ให้รู้ความหมายไม่ได้ นะครับ คำถามที่สองก็คือ ไฟเหลืองไฟแดงอันนี้ทราบดีแล้วนะครับไฟเขียว แดงกระพริบหรือกระพริบนะครับนี่ก็สำคัญ ถ้าท่านผ่านในหลายที่ บางทีตามต่างจังหวัดนะครับ มันคือกำลังอาจจะใช้สัญญาณไฟจราจรตามเป็นปกติแต่พอลดน้อยลงแล้ว ช่วงกลางคืนระดับเขาอาจจะเปิดไฟกระพริบบ้างนะครับ มันแดงมันก็จะมีเปิดแดงอาทิตย์เหลืองอาทิตย์ถามว่าแดงอาทิตย์เหลืองอาทิตย์ ใครมีสิทธิ์ในการทำมาตรฐานครับยกมือตอบ
ถนนสาธารณะนะครับถนนหลวงเป็นต้นนะครับดังนั้น ปัญหาบ้านเมืองเหล่านี้นะครับปัญหาจราจรเหล่านี้ ลำพังโดยตำรวจจราจรเองนั้นก็ ไม่สามารถจะดูแลและให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับ วันนี้จึงจำเป็นที่ต้องมีพวกเรานะครับมาช่วยงานด้านการจราจรนะครับเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับรวมทั้งพวกเราและครอบครัวด้วยนะครับ ดังนั้นในวันนี้ ทุกท่านที่ได้ผ่านการอบรม ในครั้งนี้นะครับก็การฝึกอบรมในวันนี้ได้นำไปใช้ ใน ชีวิตประจำวันท่านและ ในหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบนะครับในแต่ละท่านดู รวมทั้งท่านที่เป็นจิตอาสาก็จะได้นำความรู้ประสบการณ์ ทักษะในวันนี้นั้นนำไปปฏิบัตินะครับ ให้ถูกต้อง รวมทั้งในการประสานงานกับตำรวจท้องที่ต่างๆนะครับขอให้ท่านได้ไปประสานงาน กันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพื่อการปฏิบัติลุล่วงเป็นไปประโยชน์เพื่อประชาชนด้วยดีนะครับ
ก็ได้ อยากจะพยายามส่งเสริมแล้วก็ผลักดันในการทำกิจกรรมของอาสา จราจร เพื่อได้มาช่วยเจ้าที่ตำรวจนะครับในการที่จะบริหารจัดการเรื่องการจราจร
ครับผมนายสุชาติธัญเจริญ นะครับบริษัทรักษาความปลอดภัย G-Safe จำกัดครับผม
ผมนายปราโมทคำทวีบริษัทรักษาความปลอดภัย G-Safe จำกัดครับ
ผมนายกฤษดาโยแก้วบริษัทรักษาความปลอดภัย G-Safe จำกัดครับ
เวลา 14:30 น.เป็นการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่สำเร็จการอบรม ต่อมาเวลา 14:45 น.ท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิจราจร ก็ได้กล่าวปิดการประชุมอย่างเป็นทางการ
ท่าน ที่เข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับ เดินทางกลับที่พักโดยสวัสดิภาพ และขอให้ การปฏิบัติหน้าที่ของทุกท่านนั้นได้เป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับ มีสุขภาพนามัยแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการอบรม อาสาจราจรรุ่นพิเศษและสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ ทำด้วยศรัทธา อา อาสาด้วยใจ ทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ เฮ้
เสาแก้วคำพิวงศ์หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศและไทยโปลิศออนไลน์รายงาน ท่านดร.ยุพเนตร ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม บรรณาธิการบริหาร
Audio Jungle.